สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงนะครับคอบอลตัวจริงต้องมุมธงวันนี้อยู่กับผมแป๊บซี่เหมือนเดิมนะครับค่ำคืนวันที่ห้าลากยาวไปถึงเช้ามืดวันที่หกธันวาคมยังมีเกมฟุตบอลลงฟาดแข้งกันต่อเนื่องนะครับวันนี้เรานำโครงการสามมาฝากกันเหมือนเดิมเพื่อเป็นแนวทางก่อนที่จะไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝาก community ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แอท เอ็ม ที หนึ่งห้า ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันที่เกมแรกนะครับเป็นเกมคู่ระหว่างฟูแล่มครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันเป็นเกมที่คาวินคอตเทจนะครับความพร้อมทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ฟูแล่มของทางมาโกซิวานะครับความพร้อมเกมนี้ก็จะไม่สามารถใช้งานของทอมแคดดี้นะครับกองกลางที่ติดโทษแบนนะครับขณะที่ขุมกำลังอื่นๆของพวกเขาที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นโยอาคิมแอนเดอร์สันนะครับคอเก้กูเอนกาแล้วก็ไอริสันลีดก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานในเกมนัดนี้ด้วยนะครับขณะที่ขุมกำลังอื่นเดี๋ยวก็ยังอยู่กันครบนะครับแนวรับก็มีอิซาดิยอปรวมไปถึงเควินบาซี่เหมือนเดิมนะครับส่วนแดนกลางแอนเดสเปเรล่าซาซาลูคิชรวมไปถึงแฮร์รี่วิลสันเอมิสมิธโลอลิสอีโวบี้น่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนเกมให้กับลาอูคิบิเนสคอยไล่ล่าตะข่ายครับข้ามไปที่ทางไบรตันของฟาเบียนฮูเซเลอร์นะครับเกมที่ผ่านมาก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับความพร้อมเกมนี้ก็หมดสิทธิ์ใช้งานของตัวที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโยเกลเฟลแมนนะครับอดัมเว็บสเตอร์เซอร์มอนมาร์ชแล้วก็เจมมิลเนอร์นะครับแต่ว่าขุมกำลังตัวหลักๆของพวกเขายังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นทาริกแลมเต้ยานพาวฟานเฮเก้นะครับขณะที่แดนกลางก็มียานคูบ้ามินเต ยาซินอายารีนะครับรวมไปถึงคาร์ลอสบาเลบานะครับที่โพโตแบนกลับมาช่วยทีมอีกครั้งนะครับส่วนตัวลูกวางคารุมิโตมะชอเปโดแล้วก็แดนดี้วิลเบกในการไล่ล่าตะข่ายครับความน่าจะเป็นของเกมดีครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีเลยนะครับสถิติที่ผ่านมาต้องบอกว่าฟูแล่มดูดีกว่าทางไบรตันมากๆนะครับในการเจอกันสิบครั้งที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามนะครับฟูแล่มเองนะครับเกมรุกก็ถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็เกมนี้ได้เล่นในบ้านนะครับขณะที่ทางไบรตันเองขุมกำลังก็ค่อนข้างสมบูรณ์เหมือนกันนะครับแม้จะมีนักเตะบาดเจ็บอยู่แต่ก็ไม่ได้เป็นรองฟูแล่มแต่อย่างใดนะครับเชื่อว่าเกมนี้คงสู้อย่างสนุกนะครับโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอมีสูงเหลือเกินยังเชื่อว่าเกมนี้ไบรตันน่าจะได้อย่างน้อยที่สุดหนึ่งแต้มกลับบ้านได้อย่างไม่มีปัญหาครับข้ามไปที่อีกหนึ่งคู่นะครับบอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับความพร้อมเกมนี้นะครับไปเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับบอร์นมัธของอโดนีอิลาโอล่านะครับเกมที่ผ่านมาก็เอาชนะวูฟมา สี่สอง นะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยก็ชนะมาสองเกมแพ้สองเกมแล้วก็เสมอมาอีกหนึ่งเกมนะครับความพร้อมเกมนี้นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานของบรรดาตัวที่เจ็บอยู่ไม่ว่าจะเป็นฮูเลียนอาราโฮนะครับอเล็กซ์สกอตรวมไปถึงหลุยส์ซีดิสเตล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อทีมมากนักนะครับเพราะว่าขุมกำลังตัวหลักของพวกเขายังอยู่กันครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางมาร์กอสเซนเซนี่นะครับมิลอสเคอร์เซสนะครับขณะที่แดนกลางก็มีไลอันคิตตี้นะครับรวมไปถึงตัวรุกอย่างทางดังโก้ อูอัตตารานะครับจัสตินไคเวิร์ดอองตวนเซเวโยแล้วก็เอวานนิวสันขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ของอังเกปอสเตโคกูเกมที่ผ่านมาก็ทำได้แค่เสมอกับฟูแล่มมัน หนึ่งหนึ่ง นะครับความพร้อมเกมนี้ก็ยังคงไม่มีโรดิโกเบนตากูที่ติดโทษแบนนะครับนอกจากนี้กูเยโมวิคริโอผู้รักษาประตูก็เพิ่งมาเจ็บนะครับเช่นเดียวกันกับมิกกี้ฟันเดเฟนวิซงโอโดแบร์รวมไปถึงริชาริสันไมกี้มัวก็เจ็บอยู่ทั้งหมดนะครับขณะที่ขุมกำลังอื่นๆในเกมนี้เนี่ยน่าจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับแนวรับก็มีราดูดากูซินนะครับรวมไปถึงแดนกลางอย่างอิบิซูมาคอยตัดเกมนะครับตัวลุกวางเจมส์เมเดสันเดยันคูลูเซฟสกี้โดมิกโซรันกี้นะครับที่ลงสนามเจอกับทีมเก่ารวมไปถึงซอนเฮอร์มินนะครับที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมสูงในช่วงซัมเมอร์นี้ลงสนามในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นนะครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีเพราะว่าบอลหมัดเล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมขณะที่สเปอร์ก็ยังคงมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะในแนวรับผู้รักษาประตูแล้วก็แนวรับอย่างฟานเดอร์เฟนก็สภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์นะครับยังเชื่อว่าเกมนี้สามารถเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกเลยนะครับแล้วก็บอลหมัดยังคงแข็งแกร่งในบ้านแต่ยังเชื่อว่าสเปอร์นะครับมาเยือนก็ยังมีอาวุธที่หลากหลายโดยเฉพาะจังหวะโต้กลับเร็วนะครับซอนเทอร์บินรวมไปถึงโซเรนกี้ก็ถือว่าไว้ใจได้เลยทีเดียวเชื่อว่าเกมนี้ยังคงสู้กันอย่างสนุกเพราะเป็นเกมที่สูสีมากๆนะครับยังเชื่อว่าทางสเปอร์เกมนี้น่าจะได้หนึ่งแต้มกลับบ้านนะครับเผลอๆถ้าเกมลุกเข้าฝักอาจจะบุกชนะบอลหมัดได้เลยครับไปปิดท้ายกันที่ศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับเป็นเกมคู่ระหว่างลาซิโอนะครับเจอกับนาโปลีครับความพร้อมทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่อินซีฟ้าขาวลาซิโอของมาโกบาโรดีนะครับเกมนี้ก็จะไม่มีผู้เล่นตัวหลักอย่างมาติอาสบาซิโมเกตาโนคาสเตวิลลี่แล้วก็บูไลเดียนะครับที่สภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์ขณะที่ตัวหลักๆก็ยังอยู่กันครบครับมาติโอเกนดูซี่แล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับอย่างวาเลนตินกาสเตลลานอสครับขณะที่ทางนาโปลีนะครับของอันโตนิโอคอนเต้นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของพวกเขาในช่วงหลังถือว่ายอดเยี่ยมมากๆล่าสุดก็เอาชนะทางโตริโนมา หนึ่งศูนย์ นะครับแต่เกมนี้เนี่ยมีโอกาสที่คอนเต้จะมีการพักแล้วก็ rotation นักเตะตัวหลักบางตำแหน่งนะครับแล้วก็ทำให้บรรดาตัวสำรองไม่ว่าจะเป็นทางบิลกิลมอร์ครับเดวิดเนเลสรวมไปถึงโจนี่ซิเบโอเน่ได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมนัดนี้นะครับภาพรวมเกมนี้นะครับสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าทางลาซิโอค่อนข้างจะเป็นต่อนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านฟอร์มการเล่นของอินซีฟ้าขาวในบ้านก็ถือว่ายอดเยี่ยมโดยเฉพาะฟุตบอลถ้วยพวกเขาทำได้ดีด้วยนะครับถ้าเกมนี้นาโปลีมีการ rotation นักเตะเยอะจริงนะครับน่าจะพักพวกลูกากูแม็กโทมิเนอะไรต่างๆเนี่ยไว้ข้างสนามเนี่ยก็น่าจะเป็นรองทางลาซิโอนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปรอดูรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงก่อนลงสนามอีกครั้งนะครับถ้าทางนาโปลีมีการ rotation นักเตะเยอะจริงนะครับแล้วก็ ไม่ส่งนักเตะตัวหลักลงมาผมยังคิดว่าน่าจะเป็นรองลาซิโออยู่ยังเชื่อว่าเกมนี้นะครับลาซิโอได้เล่นในบ้านถ้าพวกเขาจัดหนักจัดเต็มลงสนามนะครับเชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะแพ้ในเกมนัดนี้นะครับเผลอๆเฉือนเอาชนะทางนาโปลีได้ด้วยเพราะว่าฟุตบอลถ้วยของพวกเขาก็ถือว่าเล่นได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับวันนี้ขอถือหางลาซิโอดีกว่าครับนี่ก็เป็นข้อมูลลูกหนังนะครับที่หยิบยกมาพูดคุยกันใน อี พี นี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วก็ฝากเข้าไปที่ลูกหนังที่ใหญ่ที่สุดครับ แอท เอ็ม ที หนึ่งห้า ไว้ในใจด้วยครับ